เห็นหลานคือลูกของพี่พี่ชายสามีอะค่ะออกมาน่ารักเราก็อยากมีลูกบ้างอายุตอนนั้น สามสิบห้าถึงสามสิบหก มันก็อยู่ในเกณฑ์ที่ มีความเสี่ยงแต่ว่ามันก็ไม่ได้เสมอไปอย่างต่างประเทศก็ใช้เกณฑ์ที่สามสิบแปด ก็ออกมาก็เจออย่างนี้เราก็ช็อกเลยค่ะช็อกแล้วก็เสียใจมากเพราะมันไม่ได้เป็นอย่างที่เราหวังเอาไว้ที่เสียใจนี่แน่นอนไม่ได้สิ่งที่คาดอย่างที่เราคิดว่าลูกเราจะปกติใช่ไหมอีกข้อหนึ่งเลยที่คุณแม่เสียใจมากๆคือเราทำให้เขาไม่เหมือนคนอื่นแล้วอนาคตเขาจะอยู่ได้ยังไง แล้วคุณพ่อก็ไปให้สัมภาษณ์ใน นิตยสารฉบับหนึ่งในวันพ่อแล้วก็มีประโยคนึงที่คุณพ่อพูดว่าถ้าเราเองยังมองลูกเราไม่ปกติ คนทั้งโลกก็จะมองลูกเราไม่ปกติด้วย
อืม
ก็คือถ้าเราไม่เปิดใจรับลูกเราเอง
อือฮึ
ซึ่งตรงนั้นช่วยมากเลยค่ะคือพลิกเลยอ่ะคลิกจริงๆจากนั้นมาไม่มีคำว่าเสียใจอีกเลยพอเราคลิกปุ๊บเนี่ยกิจกรรมทุกอย่างเราทำลูกเราเหมือนปกติมาก
อือฮึ
แต่งตัวพาไปไหนๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำกิจกรรมทุกอย่างไปเที่ยวสวนสนุกไปทุกอย่างไปเที่ยวต่างประเทศไปอะไรไปหมดอะไรก็ได้ที่เราคิดว่าลูกจะได้เรียนรู้จากสิ่งที่เขาได้ไปมีประสบการณ์นะคะก็จะพาเขาไปหมด ค่ะแล้วคุณแม่ก็กว้านซื้อหนังสืออะไรที่ให้ความรู้เกี่ยวกับดาวน์ซินโดรมซึ่ง เด็กที่มีอาการอย่างเงี้ยมันจะมีสองเรื่องคือพัฒนาการด้านร่างกายแล้วก็พัฒนาการด้านสมอง อยู่ในโรงเรียนเนี้ยเขาก็ค่อนข้างจะทำอะไรได้หลายอย่างไม่ว่าจะแสดงออกกำลังเล่นดนตรีอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรื่องทอผ้าเนี่ย
อืม
ครูที่โรงเรียนเพิ่งเอามาเสริมมาเป็นเหมือนเป็นชมรมนะคะแล้วก็บอกว่าเออมันจะช่วยเรื่องสมาธิกับเด็กพิเศษเขาก็เลยให้เด็กพิเศษเนี่ยไปจอยไปไปเข้าชมรมพวกนี้ด้วย
อือฮึ อืม
น้องเป็นมีอาการดาวน์ซินโดรมก็คิดว่าถ้าเขาจบม หก แล้วเนี่ยน่าจะหาที่เรียนต่อยากนะคะก็เลยคุยกับลูกว่าเออถ้าจะต้องหาอะไรที่เราทำได้ทุกวันเป็นอาชีพตอนแรกใช้คำว่าอาชีพเขาก็ยังไม่เข้าใจค่ะ
อือฮึ
คือต้องเอ่อทำทุกวันเนี่ยคิดว่าซันทำอะไรได้ดี ชอบอันไหนชอบอะไรเขาก็บอกเลยค่ะว่าเล่นเล่นเปียโนแต่ถ้าต้องเล่นทุกวันแล้วก็เป็นอาชีพด้วยนี่
อืม
มันอาจจะยากไปไหมอ่ะลองอีกอย่างหนึ่งสิมีมีอีกทางเลือกหนึ่งไหมเขาก็เลยบอกว่าทอผ้าค่ะเราก็ปิ๊งเลยว่าทอผ้าน่าจะเป็นไปได้
อืม
ก่อนหน้าที่จะตัดสินใจนี้คิดหลายตลบก็ก็ต้องเสียดายเพราะว่าอยู่ในตำแหน่งและเงินเดือนที่ค่อนข้างจะสูงก็ก็เสียดายอยู่แล้วแต่เราอย่างที่คิดนะคะว่าเงินมันไม่ใช่คำตอบ
ครับ
สุดท้ายที่จะทำให้ลูกเรามีความสุขเราคิดว่าเราต้องพยายามให้ลูกดึงศักยภาพตัวเองออกมาให้ได้คือเขาต้องมีคุณค่าต้องมีคุณภาพให้ได้อะค่ะอย่างที่บอกว่าเราตั้งใจว่าเราเลี้ยงลูกเราให้มีความสุขและให้เขาได้อยู่กับสังคมได้อยู่ในสังคมได้เอาอย่างนี้ดีกว่านี่คือสิ่งที่เราตั้งใจมาตั้งแต่เขาเล็กๆที่เราทุ่มทุนฝึกทุกอย่างหรือเรียนรู้ให้เขาเรียนรู้นู่นนี่หลายอย่างนะคะ
อือฮึ
เป็นต้น ก็เลยคิดว่ายังไงก็ ไม่เสียใจไม่เสียใจเลย
ตอนนี้เรากำลังอยู่กับน้องซันแล้วก็คุณแม่เกดนะครับ ซึ่งตอนนี้น้องซันกำลังทำอะไรอยู่ครับ
ทำงานครับ
ทำงานงานของน้องซันคือ
SunFun Weaving ทอผ้าครับก็คือทอผ้า
อ๋อทอผ้า นี่ทำเองหมดเลยเหรอครับเนี่ย
ครับ
ที่อยู่ข้างหลังนี่ด้วยหรือเปล่าครับ
คุยครับ
โห สีสันสวยมากเลยอ่ะ ปกตินี่ใครเป็นคนเลือกสีให้น้องซันครับ
ทำเรื่องสีครับ
นอกจากเหนืองานทอผ้าเนี่ย น้องซันทำอย่างอื่นอีกไหมครับ
เล่นกีฬาไงลูก
เล่นกีฬา
เล่นกีฬาตีแบดทำแคร้ง
อ๋อทำแข่งด้วย
อ๋อ
แล้วชอบอะไรมากกว่ากัน เล่นกีฬาตีแบด เล่นเปียโน
ตัวอย่างเลยครับ
เห็นบอกว่ากิจกรรมครอบครัวเราทำเป็นประจำคืออะไรครับ
กิจกรรมครอบครัวไปกินข้าวกับครอบครัวครับ
อืม
ไปแคมปิ้ง
อืม
ไปพัทยากินปูกุ้ง
อืม อันนี้ชอบที่สุดเลยใช่ไหม
ชอบมากครับ
ทุกวันนี้อยู่ใกล้ชิดคุณแม่ตลอดเวลาเลย
เวลาอยู่กับแม่มีความสุขมาก ที่จริงแล้วก็มีแม่มีความสุขร่างกายแข็งแรง
อืม
เพราะงั้นแม่และพ่อดีกว่าในโลกเลยครับ